โอ้โห เย็นสบายมากเลย นี่ เสียงน้ำตก
ครับ โอ้โห
เดี๋ยวผมจะต้องไปถ่ายรูปแล้วคุณแจ็ค
เออเดี๋ยวผมถ่ายให้ว่าแต่ว่าที่นี่แหมเรามากัน3งานแล้วก็เจอ
อ่า อ๋อ
ค่ะ
ดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะพี่เฟิร์น
อ่า
ค่ะ
อยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมที่นี่เขาเพาะพันธุ์กันแบบไหนหรือว่าเขามีสถานที่ที่เป็นเพาะพันธุ์มีห้องแลบหรือมีอะไรเป็นแบบไหนบ้างฮะ
อ่า อ่า
มีค่ะที่ศูนย์เรามีห้องแลบเองนะคะ
มีไหมครับ
อยู่ที่นี่ครับ
อ๋อใช่
ค่ะเราก็เป็นห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชที่
อ้าว อืม
ครับ
เกี่ยวเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็
อืม
อืม
เราเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเสร็จเราก็จะเอามาอนุบาลแล้วก็แจกเกษตรกร
ครับ
เดี๋ยวน้องๆทั้งสองคนน่าจะไปดูห้องแลบของเรานะคะ
อืม ครับ
อ๋อให้
อ๋อ
อนุญาตให้พวกเราทีมงานเกษตรพาลุยเข้าไป
อนุญาต
ค่ะ
ด้วย
อ๋อ
เข้าไปศึกษาหาความรู้กันได้เลย
โอ
อืม
ค่ะ
คือคุณแจ็คตอนแรกผมคิดว่าเขาคงไม่ให้อนุญาตให้เข้าไปดูหรอก
้ ใช่เพราะว่าเนี่ยตัวเชื้อเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
เชื้อร้ายเลยครับ
<laughs>
ไหนๆมาแล้วต้องไปดูสักนิดนะคะ
ต้องดูตอนแรกผมคิดว่าเขาคงแบบไม่ให้ไปเข้าไปดูเพราะว่ามันจะเป็นการแบบเทคนิคหรือจะไม่
อืม
ค่ะ
ให้ดูอะไรหรือเปล่าอ๋อพี่
เออ
ค่ะ
เฟิร์นให้เข้าไปดู
เข้าดูได้
อ่
ครับ
ค่ะ
อ๋
าโ
เดี๋ยวจะ
อปกติ
ห
มี
แล้วคนปกตินี่เข้าไม่ได้หรือเปล่าฮะ
ก็ปกติเราก็ให้นักศึกษาเข้าไปดูแต่ว่าดูได้เฉพาะช่องทางเดิน
อ๋ออ๋อ
เราจะมีช่องทางเดินให้
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีนักวิชาการคอยบรรยาย
อืม
อ๋อ
ว่าเราต้องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อยังไงเทคนิค
อืม
อืม
ทำอย่างไรถึง
อืม
ครับ
จะออกมาเป็นต้นให้กับเกษตรกรเป็นพืชพันธุ์ดีไป
อืมแต่ว่าวันนี้ทีม
อ่า
ค่ะ
งานเกษตรพาลุยจะเข้าไปดูทุกภาคส่วนเลย
พิเศษพิเศษคุณ
ใช่
พิเศษเลยครับโอเคงั้นไปทางไหนครับพี่เฟิร์นครับ
แจ็ค ไปไหนครับพี่เฟิร์น
อยู่ใกล้ๆโรงเรือนเราเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปด้าน
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
หลังค่ะ
ไปด้านหลังโอ
เอา
ค่ะ
เคงั้นวันนี้ต้องขอลาผมต้องทิ้งพี่เฟิร์นไว้ที่นี่นะ
นี่ อ่ะ
ได
ผมกับคุณเอได้ไป
้
เดี๋ยวผม
ก่อนโอเคขอบคุณมากครับพี่เฟิร์นครับที่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ช่วยพาพวกเรา
ค่ะ
อ่า
มาเชิญมาดูงานนี่สามครั้งแล้วด้วยกัน
ค่ะ
ไหนๆก็มา3ครั้งแล้วให้พี่เฟิร์นทำท่าเกษตรพาลุยสักครั้งหนึ่งนี่มือขวาแบบนี้ครับ
เศษพาลุย อ่า
อ่า
เรารู้อ่ะหนึ่ง
ได้
ครับนี่ก็เกษตร
สองสาม
เตพา
พา
พาลุย
ลุย
ลุยโอเคไปแล้วครับพี่เฟิร์นครับไปแล้ว
อ่าไปไป
ดีค่ะดีค่ะ
ครับ
และแล้วเราก็มาถึงนะครับห้องแลบสวนสวรรค์สุพรรณบุรีคุณแจ็ค
ครับผมใช่ครับเดี๋ยวเราโอ้โหเขากำลังวิจัยกันอยู่เต็มไปเลยครับเชื่อว่าพืชหลายๆพันธุ์ที่เนี่ยเกิดจากห้องนี้นี่เองครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับคุณผู้ชมว่ามีนักวิจัยท่านไหนพอจะพูดคุยกับเราได้นะคุณเอป่ะ
อ่า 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 ไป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 ไหนคุณแจ็ค
Saca un papelillo, me preparo un cigarrillo y una china pa'l canuto de hachís. Saca ya la china tron, venga ya esa china tron, quémame la china tron. Saca un papelillo, me preparo un cigarrillo y una china pa'l canuto de hachís. Saca ya la china tron, venga ya esa china tron, quémame la china.
ไหนวะ มีเปล่า มาเข้ามาคุณแจ็ค เฮ้ย นี่มีคนนี้เอ้าใช่คนนี้ปะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับโทษทีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ครับพอดีมาจากรายการเกษตรพาลุยครับผมมาที่นี่ก็อยากจะรู้ว่าพืชพันธุ์ที่สวนสวรรค์สุพรรณบุรีเนี่ยมันมายังไงก็ที่นี่นี่คืออะไรครับพี่โอ้โหเห็นกำลัง
เออ อืม อ่าครับ อืม อ่าใส่ถุงไว้
ค่ะ
ส่องอยู่เลย
อ่า
ค่ะ เป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ต้นกล้วยค่ะ
น้อง
ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ
ครับ โอ
และไอ้ใสๆนี่มันคืออะไรอะครับพี่
้
เป็นอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ
อาหาร
อืม
อืมเหมือนบุกผงเลยครับ
เป็นอาหาร
เหมือนวุ้น
เหมือนวุ้น
อ่าเหมือนวุ้นอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
เหมือน
มีส่วนประกอบของวุ้นด้วยค่ะ
เจลใส่ผมเลยนะฮะ
อ่า ผมเดินเข้ามาเขียนว่าอะไรห้องทำอาหารหรือห้องอะไรสักอย่างอาหาร
ห้องเตรียม
ใช่
อ่า
อาหาร
ค่ะ ห้องเตรียมอาหารค่ะ
ผม ตอนแรกผมคิดว่าเป็นห้องเตรียมอาหารของคนอ๋อที่ไหนได้เป็นเตรียมอาหารเนื้อเยื่อ
โอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
้ นั่นเองนะครับแล้วในส่วนของภาคส่วนอื่นทางด้านนู้นเนี่ยครับเขามีส่วนไหนบ้างฮะ
อืม อืม
ค่ะในอาคารปฏิบัติการนะคะก็จะประกอบไปด้วย
ครับ
3 ส่วน
ครับ
อืม
ส่วนแรกก็คือห้องเตรียมอาหาร
อืม เตรียมอาหาร
ครับ
ส่วนที่ 2 ก็คือห้องตัดย้ายเนื้อเยื่อพืช
อืมครับ
ครับ
ส่วนที่ 3 ก็คือห้องเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ
ห้องเลี้ยงอืม
ตรงนี้ใช่ไหมฮะที่เป็นส่วนสำคัญเลยทำให้ไม้เมืองหนาวต่างๆเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพอากาศร้อนแบบสุพรรณอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยค่ะจะทำแค่
ครับ
2 อย่างเป็นหลักคือกล้วยกับหน่อไม้
ครับ
อ๋
ฝรั่ง เรื่อง
อ๋อ
อ
ไม้เมืองหนาวเรายังอยู่ในช่วงการทดลอง
ทดลอง
ค่ะจะไม่ได้ทำเป็นหลัก
อ๋อ
เพราะว่าเราจะทำพืชที่แจกจ่ายให้เกษตรกรเป็นหลักค่ะ
อืมอ๋อตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์ที่ช่วยเหลือเกษตรกรนั่นเอง
ค่ะ
อืม
ส่วนดอกไม้ที่โชว์ภายในงานนั้นเป็นอีกภาคส่วนหนึ่ง
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าเกษตรกรสามารถเข้ามาขอความรู้ในเรื่องราวต่างๆได้ไหมเอ่ย
ค่ะ เกษตรกรที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อทางงานธุรการค่ะแล้วก็
ครับ
ครับ
ทำหนังสือมาขอเยี่ยมชมก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครมาในช่วงเทศกาลแล้วสนใจเดินเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม ครับรวมถึงนักศึกษาเองก็ด้วย
ค่ะ
สามารถเยี่ยมชมได้
ค่ะ
คุณแจ็ค
ครับ
คุณเห็นห้องนึ่งอาหารไหมผมก็คิดว่าห้อง
ห้องนึ่งอาหาร
ผมก็คิดว่าเป็นห้องนึ่งอาหารของคนนี่แหละจริงๆมันก็คือไม่ใช่มันคือห้องอะไรครับพี่
โอ้โห
ค่ะ ก็คือจะประกอบไปด้วยหม้อนึ่งความดันไออะค่ะ
ครับ
อ๋อ
คืออาหารของทุกอย่างในนี้จะค่อนข้างปลอดเชื้อ
ปลอดเชื้อ
เราต้องฆ่าเชื้อก่อนอาหารก่อนที่จะให้พืชไปใช้นั้นก็
อืม ครับ
อืม
ต้องนึ่งฆ่าเชื้อก่อนค่ะ เลยมีห้องนึ่งอาหารด้วย
ครับต้องฆ่าเชื้อก่อนใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ครับคุณแจ็คไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
คือใช้ความร้อนเหมือนนึ่งอาหารหรือเปล่าครับ
คือเราเป็นหม้อนึ่งความดันไอที่เราจะควบคุมเรื่องแรงดันแล้วก็
แรงดัน
ครับ
อุณหภูมิค่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแตกต่างจากการเพาะพันธุ์ด้วยวิธีอื่นอย่างไรฮะข้อดีของมัน
อืม ยังไงครับอืมอ่า
ข้อดีนะคะ จะยกตัวอย่างหนังกล้วยก็คือเป็นการขยายพันธุ์พืชที่ได้ปริมาณมาก
อืม
ครับ
แต่ใช้ในระยะเวลาที่เท่ากันนะคะ
อืม
คือจากการในธรรมชาติแล้วกล้วย 1 ต้นแม่
ครับ
1 ปีก็จะให้หน่อประมาณ 10 หน่อแต่เมื่อเรานำต้นที่เราแม่พันธุ์เข้ามาในห้องปฏิบัติการแล้ว
อืม ครับ
เราจะฆ่าเชื้อแล้วก็เลี้ยงในอาหารสังเคราะห์เงี้ยค่ะ 1 ปีเราจะได้เป็น
อืม
100 ต้น
โอ้โห
โอ้โห
เรียกว่าปริมาณนี่มาก มากมายเลยนะครับหลายเท่าตัวเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีการกลายพันธุ์หรือว่าแตกอะไรที่แตกต่างจากการเพาะพันธุ์โดยวิธีคืออื่นไหมฮะ
อืม
คือเป็นเราคัดแม่พันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
ต้านทานเรื่องโรคแล้วก็แมลงเราจะต้องไปคัดจากแปลงแม่พันธุ์ก่อน
อืม ครับ
พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำกระบวนการฆ่าเชื้อ เมื่อเราได้แม่พันธุ์จากที่เรานำมาค่ะ พอเรามาทำในระยะที่เราได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ครับ
เราจะไม่เอาแม่พันธุ์มาใช้ใหม่ ก็เรื่องการกลายพันธุ์หรืออะไรนี้ก็จะตัด
คงจะไม่มี
ใช่ค่ะ
นานไหมครับใช้เวลาทำนานไหมครับ
อ๋อ
ถ้ากล้วยกว่าจะ ได้ต้นอย่างนี้นะคะ
ครับ
ครับ
อ่าใช้เวลา
ก็ประมาณ 8 เดือน
8 เดือนแล้วอย่างนี้อะครับมัน
อ่า
คือจะเห็นว่าเป็นตุ่ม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 
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
คือหนึ่งตาเนี่ยคือหนึ่งต้นนะคะ
อ๋อหนึ่งตาคือหนึ่งต้น
ไหนขอดู
เนี่ยจะ
คุณแจ็ค
หน่อย
เยอะมากเลยแต่ว่าเขายัง
คุณแจ็คลองดู
โอ้
ไม่เป็นต้น
หลายหลายต้นเลยเนี่ยคุณแจ็คอืม
อ๋อหนึ่งตาหนึ่งต้นใช่
ตอนที่เราเอามาหนึ่งหน่อเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
เราก็จะมาขยายเพิ่มปริมาณตาก่อนให้ได้ตา
อืม
อ๋อ
เยอะๆแล้วก็
ครับ
จะทำให้เขาเป็นต้น พอเป็นต้นเราก็จะเป็นปัก
อืม
พอปักลงไปเหมือน
อืม
อืม
คล้ายๆการปักชำอะค่ะ
ครับ
ก็ให้เขามาใส่อาหารที่เหมาะสม
ครับ
เขาก็จะเกิดรากแล้วก็จะแทงต้นขึ้นไป
อืม
นี่
ครับ
ใกล้เอาไป อนุบาลต้นพืชได้แล้วนะคะ
โอ้อย่างนี้นี่เองนะฮะแล้วขั้นตอนแรกเลยเราไล่แต่ขั้นตอนแรกใน
ค่ะ ต้นเล็ก
ครับ
การที่เราจะทำแบบเนี้ย
อ่า
ทำอะไรกันก่อนครับตอนแรก
เริ่ม
คือเราไปคัดแม่พันธุ์ออกมาจากแปลงแล้ว
ครับ
ครับ
เราก็จะเอากล้วย ถ้ากล้วยจะเป็นหน่
ครับ
อืม
อใบดาบอะค่ะ
อืม
ครับ
คือหน่อที่จะเริ่มมีใบขึ้นมาประมาณ 2-3 ใบ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็มาฟอกฆ่าเชื้อ
อืม
อืม
ด้วยคอนล็อกหรือว่าไฮเตอร์
อืม
ด้วยความเข้มข้น
อ๋อ ไฮเตอร์ที่ใช้กับ
ไม่ใช่ฮะ
ผ้าขาวอะค่ะ
ถังผ้าขาวเนี่ยนะ
อ๋อใช่ใช่ด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เหรอโอ้โหคิดว่าไม่ใช่
แต่เรา มา เป็นสารละลายที่ฟอก
อ๋อ
ครับ
ฆ่าเชื้อที่ความเข้มข้น
อืม
15%
อื
นาน
อืม
ม
10 15นะ
คือใช้ไฮเตอร์ในการเพื่อฆ่าเชื้อ
15 นาที ใช่
อืม
อืมครับ
เพราะว่าไฮเตอร์เขาจะบอกว่าเหมือนฆ่าเชื้อโรคด้วยใช่ค่ะ
ใช่โอ้โหแต่ต้องใช้กับคนนี้ไม่ได้ผลนะครับ
อ่า ไม่ได้ผลครับไม่ได้ผล
<laughs> โอเคแล้วไงต่อ
ค่ะพอฟอก
อ่า
ครับผม
ฆ่าเชื้อเสร็จนะคะ
อ่า
เราก็ มาขยายเพิ่มปริมาณตา
อืมครับ
ครับ
คือตอนแรกที่เราเอาเข้ามาหนึ่งหน่อก็จะได้เพียงแค่หนึ่งต้น
ครับ
พอ 1 เดือนเลี้ยงไว้ในอาหารประมาณ1
อืม
เดือนเขาก็จะมีตามา เราก็จะผ่าขยายเพิ่มปริมาณ
ครับ
อืม
จนได้ ทุกๆเดือนนะคะก็จะเปลี่ยนอาหารไปด้วย
ครับ
แล้วก็ขยายเพิ่มปริมาณไปด้วย พอเราได้จำนวนที่เหมือนเราต้องการแล้วว่า
อืม
แค่นี้เราพอแล้วคือยอดการผลิตเราเท่านี้
ครับ
เราก็จะทำให้เขาเกิดต้น
อืม
อืม
แล้วเราก็จะแซะออกมาวางในอาหารทำให้เขาเป็นต้นนะคะ
อ๋อนั่นคือครบทุกขั้นตอนที่เราทำกันนะ
อืม
ใช
ครับแล้วในอนาคตจะมีพืชชนิดอื่นหรือ
่
อ่า
ว่าพืชชนิดไหนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ
มีไหม
เกษตรกรมีบ้างไหมฮะ
ครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีนะคะ เพราะว่า ยอดการผลิตของเราตอนนี้กล้วยอยู่ที่100,000ต้น
ครับ
ต่อปี แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งอีก100,000ต้น
อืม ครับถือว่าเยอะมาก
โอ้โห
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วอ่า
ไม่ทัน แค่นี้พอก่อนใช่ไหม
พอก่อนค่ะ
งั้นประกาศรับคนเพิ่มทางนี้เลยไหมฮะ โอเคครับ
คือเจ้าหน้าที่ ที่ต้องชำนาญใช้ความสามารถค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ โอ
ผมก็มีความสามารถนะคุณแจ็ค
้ ความสามารถแล้ว
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลยก็ได้นะ
โอ้โหแค่คุณเข้าไปก็ติดเชื้อแล้วครับ
เอาละครับ
<laughs> ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากให้คุณนีมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับที่เป็นเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม อ่า ครับ
ค่ะคือถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ
ครับ
ก็จะมีช่วง เปิดอบรมอะค่ะรับพันธุ์พืช
ครับ
อืม
ฟรีนะคะ
อืม
ถ้า
อืม
ยังไงก็ติดต่อมาที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะหรือ
อืม
อืม
เข้าทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
ไซส์เลยครับอ่า
ครับ
www.aopdt01.doae.go.th ค่ะ
ครับผมก็ชื่อเว็บไซต์ยาวหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเราขึ้นให้ตามช่องทางด้านล่างแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อืม อ่า ผมมาแน่คุณแจ็คของฟรีต้องผมมาแน่
โอ้โห เอาเลยครับและทางด้านนักศึกษาเองก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
ขอขอบคุณคุณนีมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับอ่า ไปก่อนครับสวัสดีครับ
She's cold and she's cruel, but she knows what she's doing. She pushed me in the pool at her last school reunion. She laughs at my dreams, but I dream about her laughter. Strange as it seems, she's the one I'm after. 'Cause she's bittersweet, she knocks me off of my feet, and I can't help myself, I don't want anyone else. She's a mystery.